สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมเดือนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภเกิดปาฏิหาริย์เรื่องอะไรขึ้นกับท่านมารับฟังกันได้เลยนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาและเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่าย เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีเมตตาต่อคนรอบข้าง แต่มักจะโดนคนรอบข้างแทงข้างหลัง ท่านจะ ระวังคนแทงข้างหลัง ระวังเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ ระวังมีปากเสียงกับคนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ ให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา หากบางเรื่องไม่มีความมั่นใจอย่าเพิ่งตัดสินใจ ท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมกับทุกๆเรื่อง ข้อดีก็คือว่าท่านจะมีโชคลาภและข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและการเงิน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ห้ามประมาทเด็ดขาด เพราะอะไรมารับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนา ท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการงานชาวราศีกุมภ์ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ เป็นเดือนที่ท่านจะได้รู้จักคนใหม่ๆ จะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น เดินทางบ่อย ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน ท่านใดที่ทำงานประจำ การงานของท่านจะมีการขยับปรับเปลี่ยน ได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆ หรือว่าหัวหน้างานคนใหม่ หรือไม่ก็จะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่ใหญ่ๆใหญ่ๆ ข้อดีนะคะ เป็นเดือนที่คนรักและเมตตาจะมีคน จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมท่าน แต่ว่าท่านอาจจะมีความไม่มั่นใจกับบางสิ่งบางอย่าง ฉะนั้นนะคะ ถ้าเรื่องนั้นจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ ให้ท่านขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ท่านใดที่ ต้องการขอคำปรึกษาให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ท่านรักและเคารพเป็นคนแรกๆ มีคนคอยช่วยเหลือแต่ว่าอาจจะต้องเลือกคนนิดนึงนะคะ มีการเดินทางบ่อยจะประสบความโชคดีจากการเดินทาง มีสิ่งที่ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจอยู่บ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ ท่านจะผ่านพ้นไปได้และจะมีข่าวดีเกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่าท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ จากการเดินทางการติดต่อ การทำงานนะคะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาตัวท่านเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาด จะได้มีจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน เหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวัง อย่าเริ่มต้นด้วย การที่ให้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่ม และอย่าไว้ใจคนมาก อย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟัง ระวังโดนแทงข้างหลังจะช่วยเหลือใคร ท่านจะต้อง ท่านจะต้องคิดให้เยอะๆ คิดให้รอบคอบนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน นะคะ เขาจะเปิดเผยธาตุแท้และตัวตนออกมา คนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าเขาจะทำร้ายท่าน เขาจะเปิดเผยออกมา ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเปิดเผยในรูปแบบใดเท่านั้นเอง ท่านจะมีการจบจากใครบางคนนะคะ จะได้เห็นธาตุแท้ของเขา โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนที่ท่านสนิทสนม หรือไม่ก็คนที่ท่านรู้จักบางคนอาจจะหายหน้าหายตาไปนะคะท่านบางท่านจะได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมการทำงานใหม่ๆ งานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เตรียมรับมือกับงานให้ดีๆ แต่ข้อดีก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าท่านนั้น ตั้งใจที่จะทำมักจะประสบความสำเร็จ แต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นเดือนที่ท่าน การเงินยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีรายรับพิเศษพิเศษเข้ามา มีโชคลาภจากการเดินทางการติดต่อ ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้า ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งงานบริการ รับซ่อม service หรือว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการ ท่านค้าขาย ขายของสวยงามเครื่องประดับ ทั้งเครื่องประดับร่างกายนะคะ ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับขายอาหารขายของกิน ขายของใช้ที่เกี่ยวกับเด็กและสัตว์เลี้ยง ขายสิ่งของอาจจะเป็นเครื่อง อา อาจจะเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับการตกแต่งรถยนต์ด้วย เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการค้าการขายนะคะ แต่ ระวังให้ดีๆ ระวังศัตรูจะกลั่นแกล้ง ระวังคน หาทางริบเครดิตท่านนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านไว้ใจคนได้มาก อ่า ไว้ใจคนได้ยากมาก แม้แต่ค้าขายยังจะเจอกับคู่แข่งใส่ร้ายใส่ความนะคะ โอ้โห ท่านขายของดีขายของมือหนึ่ง สภาพเกรด เอ นะคะ แต่จะมีคนพยายามหาทางทำให้ท่านเสื่อมเสียหาว่าท่านนำของไม่ดีมาขายนำของมือสองมาขายก็มีนะคะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะไหลเข้ามาดีนะคะ มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะท่านใดที่ทำอาชีพอิสระหรือแม้แต่ท่านใดที่เป็นลูกจ้าง ก็ถือว่าท่านนั้นสามารถบริหารจัดการเงินได้ดี แต่ว่าให้ท่านระมัดระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างหรือว่า มีเรื่องอึดอัดใจกับคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ แต่จะต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อยพอสมควร ฉะนั้นท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะ โดยภาพรวมแล้วค่าใช้จ่ายของท่านมักจะหมดเงินไปกับการเดินทาง การเดินทางการพบปะเพื่อนฝูง ออกงานสังคม พบหรือไม่ก็พาครอบครัวนะคะ กินเลี้ยงสังสรรค์ในวันหยุดพักผ่อน หรืออาจจะได้เดินพาครอบครัวเดินทางไป ท่องเที่ยวยังสถานที่ท่านได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ การเงินยังคงบริหารจัดการได้ดี หมุนเงินได้คล่อง ไม่มีปัญหาด้านการเงิน แต่ให้ระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินนะคะ อย่าเชื่อใจคนมาก ระวังเขายืมไปแล้วเขาไม่คืนเงิน ท่านมีดวงที่คนจะไม่ทำตามคำพูด ท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ข้อดีก็คือว่าตัวท่านมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ และปัญหาบางอย่างที่ท่านกำลังอึดอัดใจอยู่นะคะ จะมีทางแก้ทางออก ปัญหาบางอย่างจะได้รับการแก้ไข จะมีการสิ้นสุดนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนโสดเป็นคนที่แอบชอบใครบางคน แต่ท่านยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ แอบมองเขา ได้เห็นเขา ได้ยินเสียงเขาก็มีความสุขอะไรทำนองนี้ สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ ท่านและคู่ครองจะได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกัน ค่อนข้างที่จะบ่อยแต่ว่าท่านเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารก็จริง ในขณะเดียวกัน ท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อน พร้อมที่จะปะทะอยู่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นระมัดระวังจะทะเลาะกับคู่ครองคนรักและคนรอบข้าง เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านเก่งในเรื่องของการทำงานหาเงิน แต่มักจะใจร้อน ฉะนั้นท่านจะต้อง ทำทุกอย่างอย่างมีสติไม่ใจร้อนวู่วาม ใจเย็นๆลงนะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายไม่มีปัญหานะคะ สุขภาพร่างกายไม่มีปัญหา อาจจะมีเรื่องคิดมากอยู่บ้าง ฉะนั้นพยายามรีแลกซ์ผ่อนคลายไม่ต้องกดดันตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเผชิญอยู่ ท่านจะผ่านพ้นไปได้และจะมีข่าวดีนะคะ ชาวราศีกุมภ์ เดือน เดือนมกราคมท่านจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน มีเรื่องปาฏิหาริย์เกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น จะได้เจอคนดี จะได้รู้จักคนดีๆ และจะได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจมีบารมีนะคะ เป็นเดือนที่ดีของท่านพอสมควร แต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนอย่าประมาทเด็ดขาด ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่าน โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ